สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสน เป็นยังไงแน่พี่น้องวันนี้วันเสาร์และวันนี้สิมีการโทรคุยกับคุณชายเปนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ แม่ปิดประตูให้หนูแน่มันเสียงเครื่องซักผ้ามันดังหนูอัดคลิปก่อน ขอบคุณค่ะ เสี่ยเป้ไปทางใดเนาะเสี่ยเป้ พี่น้องอันต่อเติมด้านหลังอยู่ แล้วก็ทำพิธีขึ้นก่อน จังสิได้อันนี้เด้ จังสิได้ไอ้ลงของ นี่ เมื่อวานนี้พี่ติ๋มก็ไปทำความสะอาดบ้านให้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านที่อุบล นี่ก็แผนกทำความสะอาดหน้าบ้านหลังบ้าน นี่รถมอเตอร์ไซค์เพิ่น
นอนตากลม
นอนตากลมเพิ่นว่าเมื่อวานเพิ่นไปเฮ็ดบุญนะคะ พี่น้อง นี่พี่น้อง ต่อเติมด้านหลัง ต่อเติมด้านหลังนะคะ เพื่อไอ้มีห้องน้ำห้องครัว เพราะว่าสิใส่แก๊สนำและใส่ถ่าน มื้อนี้สิไปย่างตลาดนัดพร้อมเด้อนี่ เพิ่นว่าสิให้พ่อนั่นพ่อไปสีข้าวอยู่ พรุ่งนี้เขาก็ดำนาเอาเกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้อง ไปหาคนเกี่ยวข้าวพร้อมหาคนเกี่ยวข้าวมื้ออื่นประมาณ10คนว่าซั่นมื้อละแสนมื้อละ200นี่ล่ะพี่น้อง ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วแป๊บเดียว ไปทางใดน้อคุณชาย คุณแม่ก็มาบ้าน เข้ามาบ้าน มาสีข้าวกับพ่อซั่น ถ้าพ่อมาซั่น มื้อนี้สิไปตลาดนัด เดี๋ยวสิโทรคุยถามข่าวเพิ่นก่อน เรื่องฮ้าย เรื่องด่า เรื่องบอก เรื่องสอนกันน่ะ เป็นธรรมดา การที่เราใช้ชีวิตคู่นำกัน เราก็ต้องมีการบอก การสอนกัน การแนะนำในทางที่ดี เพราะว่าบางครั้งตัวเขาเองความเป็นเด็ก แล้วก็อายุเขายังน้อย ความคิดความอ่านเขายังบ่ได้คิดไปทางไกล บางครั้งเราก็กระตุ้นบอก คันเราเว้าดูหลาย ก็ว่าเราจ่ม บ่ได้เด้ เราบอก เรื่องกินเรื่องเที่ยวนั่น มันไม่สายหรอกพี่น้อง ขอให้เรามีเงิน มีกิจการอิหยังที่มั่นคง แล้วเราค่อยไปพักผ่อน แล้วค่อยไปกินไปเที่ยว อย่างสิมาซื้อกินหัวราน้ำ กินแต่ละมื้อ กินบ่รู้เรื่องรู้ราว จกใช้จ่าย แบบคือสามล้อถูกหวยนะ เปรียบเทียบเนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่รู้จักกินจักใช้ ใช้ให้ทุกข์ก็ทุกข์ ใช้ให้มีก็มี ใช้ให้รวยก็รวยเด้ เรารู้จักกิน ใช้บ่เป็นก็เบิดเด้เงิน บ่ว่าสิมาทางใด เบิด ก็จะมาเมียบอกเมียสอน การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันก็ต้องฟังกัน ซุมซื้อให้กินเขาก็กินนำเจ้าซื่อๆ เด้ กินแล้วก็บ่มีคุณค่าเด้ เบิดก็เบิดถิ่มซื่อๆ คันเราใช้ให้เป็น ใช้ให้เวียกเขา ให้เขามาคูนที่ ให้เขามาสร้าง ปรับพื้นหน้าบ้าน เฮาจั่งซื้อสู่เขากิน บ่แม่นว่าบ่มีเวียกมีงานหยังมากินซื่อๆ นี่ โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เฮาก็ต้องใช้เวียกเขาพร้อม ให้เขาเฮ็ดเวียกให้เฮา ให้เขาเฮ็ดงานให้เฮา เฮาจั่งให้มีน้ำใจให้ค่าแรง แล้วก็ซื้อสู่เขากิน อยากจะกินต้มเป็ดต้มไก่บ่เอ่ย เหล้าจักขวดหนึ่งสองขวด พอ บ่แม่นว่าสิกินเบิดเทื่อละเป็น 10 ลัง มันก็บ่ถืก เพราะว่าเจ้าของจะมีกิจการ กำลังสิ <coughs> ของบ่ทันเอาลงดอกพี่น้อง สิทำความสะอาดก่อน ให้เพิ่นลาดพื้น มื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นก็สิลาดพื้นด้านหลังแล้ว หม่องห้องนอนกับห้องครัวห้องน้ำแล้ว เฮาจั่งทยอยของจากข้างใน พวกอุปกรณ์ก่อสร้าง พวกบานบงหน้าตอกหน้าต่างอิหยังจั่งซี้นะ เอาไปไว้ข้างนอกบ่ได้ ย้านมันถืกฝน แล้วก็ย้านคนลัก เอามาไว้ในเฮือน เพราะว่ามันก็แพงเด้พี่น้อง นี่ขนาดพ่อเพิ่นไปเลื่อยไม้ซอยเด้นี่ ยังได้ประหยัด ถ้ารวมซื้อไม้ด้วยซื้อทุกอย่างเลยนั่น ก็หมดเป็นแสนอยู่นะ เพราะว่าไม้มันแพงเนาะ อยู่ไทยก็แพง อยู่ลาวก็แพงเด้ คันเฮาไปซื้อ ขนาดซื้อแค่พวกวงกบ บานประตูซื่อๆ นี่ก็ยังตกเทื่อหนึ่งเทื่อละ 8,000 9,000 พู้นเด้ แต่ละบานก็ตกบานละ 4,000 สองบานก็ปาไปแปดพู้นเด้ แพง ใส่ละไปทางใดละบาดนี้ ดีค่ะพี่น้อง ไปทางใดบุนี่มื้อนี้นะ อ๋อ เสียไปทางใดน้อ มันออกนาเบิ่งข้าวบ่ พุ้นน่ะ <laughs> ไปทางใด มื้อวานนี้ไปเฮ็ดบุญ บางหั้นยังว่าสิไปยกเสา ไอ้ เสียมาล้อมฝั่งทางข้างหลังบ้านนะคะพี่น้อง จักเพิ่นไปทางใด ไปเอาข้าวกับพ่อเพิ่นบ่ ว่าพ่อไปสีข้าว แล้วก็พ่อก็ตัดไม้ตัดฮั้วมานะพี่น้อง ตัดรั้วมา แล้วก็จะเอาฮั้วน่ะไปอ้อมข้างหลัง เพราะพวกสิงสาราสัตว์เพิ่นบ่ไอ้นี่นะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง มัน พุ้นน่ะ เริ่มเหลืองแล้วเด้อใบไม้ ใบไม้ก็เหลืองแล้วนะคะ ใกล้ถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้ว บรรยากาศดี หนาว เย็นเยือกๆ เย็นมากเลย แต่ว่าสิย่างขึ้นไปทางโน้นพู้นอยู่ ไปเบิ่งอัน บักแอปเปิลน้อย เอามาดองนะพี่น้อง เอามาดองไว้กินส้ม ดองใส่น้ำเกลือ ใส่ไอ้น้ำตาล เอามาไว้กินส้ม คือสิแซ่บ อ้าว สิโทรคุยกับเป้ไปทางใด มื้อนี้วันเสาร์ หมู่ทหารมาพี่น้อง เขามาจากค่าย มื้อสิไปคือฉลองกันคือแท้ อันกินก่อนหมู่ ข้อยสิลงค่ายแล้ว เพิ่นว่าฉลองกัน เพิ่นว่า เฮาก็ว่ามันสิไปจักปีจักเดือนเนาะ มันคือสิได้ฉลองกันนะ คนมันสิกินน่ะพี่น้อง คนสิตั้งวง กะสรรหาสิเว้าไปซั่นล่ะ ใบไม้หล่นก็ฉลองเด้อ สร้างเป็น ใบไม้ร่วงก็ฉลอง เออ คือเย็นเด้ แต่ว่ามันก็มี เฮาออกมาย่างก็มีเหื่อมีแฮงเด้อพี่น้อง ว่าอากาศเย็นๆ มีแฮง พุ้นนะ ความเขียว รันจวน แม่นวลก็ถึงเมืองไทยแล้วพี่น้อง ได้ไปกินบักทุเรียนสมใจแล้ว พากันจ่มมาซื้ออยู่เมืองนอกกิน เขาส่งมา บางเทื่อก็พ้อบักทุเรียนอ่อนจั่งซี้นะ บางเทื่อก็อันจืดไป บ่หวานบ่มันจั่งซี้ <laughs> ซื้อมาแพงแต่ว่าบ่แซ่บเนาะ บาดนี้อันได้ไปกินกับหม่องมันละแซ่บเด้ เห็นบ่ ความ โอ้ เย็น เย็นเมือบเมือบเลย เขาบอกว่าอัน มันเป็นคือนำอีหยังน้อ <coughs> หมากที่ว่าเขาเอาไปกินส้มอะ คล้ายๆ หมากแอปเปิ้ลนี่เด้ แต่ว่าหน่วยมันเป็นส้มก็ส้ม อยู่นำป้ายรถเมล์ฝรั่งเพิ่นว่า เห็นเอื้อยผู้เพิ่นเอามาดอง ซีมเบิ่งแล้ว เออ แซ่บตั๊วล่ะ ส้ม ต้องเป็นหน่วยส้มๆ เอามาดอง แกะในมันออกแล้วมาดองแซ่บ อมเปรี้ยวอมหวาน ใช่ อยู่นำหมู่นี้บ่ คือบ่เห็น มาแล้วเว้ยบาดนี้ มาฮ้านแล้วพี่น้อง มาฮ้านแล้วพุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ มาเผา <laughs> ข้อยว่ามัน เบิ่ง เบิ่งสิโทรให้เบิ่งบัดนี้พี่น้อง เออ หวัดดีพี่น้องแน่ หวัดดีพี่น้อง
ไม่ได้ฝากมันขาดินสาย ถ้าบืนเบือมาละ เกี่ยวข้าว
หวัดดีพี่น้องแน่นี่นะ
สวัสดีครับ สบายดี
เออ เมียจ่มหาอยู่
ครับ คืออะไร แนวไม่ได้ลงกัน วางมันก็นี่
<laughs> ว่ามันไปสิเลย
คิดว่าจูดไผอูดเข้าแคมทางเข้ากาย
เออ อูดโลดเถาะ แน่ คือว่าพ่อสิขนไม้
บ่ ไม่ได้ขน มันคาดินทราย กองทราย
เอาเขาเอาทรายมากอง อันนี้เป็นโรงสีนะคะ ด้านข้าง
มาแล้ว พุ้นละ ยาวขึ้นไป น่าจะขึ้นแน่ๆ พุ้นละ สองสาม
ใส่ถ่ายในหน้าร้านให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนี่ พี่น้อง FC นี่ อยู่ทางในนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยสิเอาของลง
นี่
นี่เห็นบ่ วงกบ
เปิดขึ้นแล้ว
หน้าต่าง
เปิดนี่เทพื้น เปิดนี่
มื้ออื่นเทพื้นแล้ว โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
ก็แล้วมันแล้วนี่
โอ้
สาบมันแล้วนะ เห็นบ่ สาบแล้วมันแล้ว เบิ้นสร้างเทพื้นนี่นะ ฮ้อน แต่เออตุ้มเลยไป
โอ้ หัวกะมาฮอดฮ้านบ่นี่
ฮะ
หัวกะมาฮอดฮ้านบ่
ฮอดฮ้าน คนเรืออนามัยอยู่เป็นชั่วโมงเลย
อ๋อ มาเฮ็ดจนว่าเฮ็ดขี้เหงื่อเรียบร้อย
ก็แม่ใหม่นี่ก็เพิ่งไปจับตัวขนมมา ต้องติดก่อน
ข้ามทางก่อนพี่น้อง บรรยากาศดี อยู่กับใครกับคุณพ่อเหรอ
อนามัยพ่อกับแม่
อ๋อ อยู่กับพ่อกับแม่
ดื้อ ผลไม้ต่อ
พุ้นนะ พ่อกับแม่ก็อยู่
แม่ว่าเยอะเนี่ย เล่นไปต่อ
พุ้นนะ
แล้วก็ยายของลูกมีเต็มไม่ได้มาอยู่จังเซิง
เอาไม้กวาดขึ้น เอาไม้กวาดเข้าไปแกว่งไปกวาด
จับมัน จับมัน จับมัน
อ๋อ พ่อแม่ก็อยู่นำบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ อนามัย
โอ้
อยู่ที่เนี่ย โอ้ อนามัยที่เนี่ยสำคัญนี่แหละ
ติ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้อง ข้อยละว่าแต่แม่นเพิ่นไปหาเมาอยู่ทางใด เป็นเวียกเป็นงาน แมงอิหยังนั่น
มันจับนี่ มันจับอยู่หาพัดลมนี่
ติ เอ้ย
มันกองเยอะ คือรถเล็กก็นี่พอซื้อน่ะ
โอ้ โอ้ คนขยันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อยู่ซื่อๆ เด้นี่
รถบอกรถไทยเขาโอนสายนะ กูมื้อนี่นะ กัน 300,000 กูพอ ดีแล้วก็ซื้อรถ อันนี้เอาสองรถหนึ่ง ฉะนั้นตัวเองเชกาสางซื้อน้ำมันที่แพงมันหลาย อันนี้ยาละ ไปยาโบกข้างหน้านี่ก็ซื้อมาอีกสองรถพอ เอาใส่เซ่ได้
300,000
มันหลายใส่เสีย
300,000 ก็ตกพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบห้าหกร้อย
10 รถก็ 3 ล้าน
เออ
อันนี้ 2 ล้าน 2 ล้าน 6
เฮ็ดหยังขึ้นก็แพง บรรยากาศพี่น้องนะ
รถล้าน 3
คุยกับคุณชายนำพร้อม
ไปเด้อ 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 ก็ยังออกหน้าเลย
พี่ใดสิออกหน้าพ่อกับแม่บ่ ใส่เบิ่งเบิ่งให้ ปรับกล้องให้เห็นพ่อกับแม่นำแน่
แม่อยู่แต่ป่าบ่
โอ้ พุ้นน่ะคุณพ่อ พุ้นน่ะอนามัย
ก็เลยในเท้าพุ้น เก็บขี้เหงื่ออยู่แต่พุ้น
ป๊าด พุ้นน่ะแม่อยู่ทางพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
พวกสิขายเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นปลูกหัวสิงไคบ่
อันนี้ก็เชื่อดินทรายพอปกๆ แล้วก็เทพื้นแล้วล่ะ นี่ก็บอกว่าสานสะลงอีก ยังว่ามันสูงตัวนี้
แต่น้อยเฮาจังเท
แบบนี้ สระอยู่นะที่เราจะสระลงมาค่ะ
เออ
ไม่ป้องคักแน่
พู้นน่ะ ใส่เอาให้แม่เบิ่งนำเบิ่ง แม่หวัดดีจ้า
ไม่ได้ยินไปเลย
แม่หวัดดีแน่
เอซินคือว่า
โอ้ คือเขาสิรอดมาจั่งใดนี่ สิก่อสินเด้พู้นน่ะ
โอ้โห จะมาว่าเรื่องเล่นเรื่องโหย เหม็นคือ
หวัดดีเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
จะบ่ายเปล่าวะเนี่ย
พู้นน่ะ พ่อกับแม่เพิ่นมาอนามัยซอยลูกชายเพิ่น เออ พู้นน่ะ อันนี้หน้าร้าน พู้นน่ะ
นั่นเสา
เสาโรงรถนะนี่นะ ด้านข้าง เอา หวัดดีพี่น้องเนี่ย พ้อกันคลิปหน้า ใส่ให้เปิดเบิ่งด้านหลังเบิ่งนั่น
ไม่ดีเดี๋ยวนึงมาเป็นเปล่า
ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ตกก็บ่เป็นหยังดอก มันมีหน้ากากอยู่
โอ้ แต่เย็นนั่นเหรอ
นี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เตรียมละเด้ อีกบ่กี่มื้อแล้ว พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า